กำลังมาครับขบวนรถธรรมดาที่212สะพานหินกรุงเทพหัวลำโพงเข้าออกในชานชาลาที่1สถานีชุมแสงครับ Alsthom หมายเลขอะไรเอ่ย4212ครับ
ผู้โดยสารที่สถานีชุมแสง รวมตรงตีตรงสวรรค์ของท่านตามโอกาสกระโดดเข้าที่ต้นครับ มา
เดี๋ยว
ชาลาที่หนึ่ง
ให้ตอน
ที่212ตามสุขายุทธีสาขา
ก็ ออกจากสถานีชุมแสงอีกทีหนึ่งสถานี กองบังคับภารกิจปั่น ติ ถึงที่ปากน้ำขอนครสวรรค์เขาข้อง หนึ่งกระกอบ
บ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะ ฮะ นี่คนละอัน
ภูสันเดโอ
กลับบ้านดีๆนะเดี๋ยวถึงแล้วโทรบอก
โปรดว่านำไปรษณีย์สวัสดี
หัววิว ห้วยไหวหนองโฮ ปันตาคี โพทอง
ตาขีดอยู่มาเลปากน้ำโพนครสวรรค์ ต่อไปลำดับครับ
ช่องแค สันแสง ปั้นมี น้องสายขาวหนองเจ้า โพธิเทียมช่องแคมุกลี ปันกลับ หนองโดบ้านหนอ ท่าเรือ หนองสีรัก ลูกทางปั้นตาจี อยุธยา ปันเอก ของศึกษา เสียงราชน้อย เสียงราช ดอนเมือง ทานแตงไทย สอง